พี่แหม่มนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขออนุญาตมารีวิวสอบถามคุณพี่แหม่มนะคะ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของ ดี โพรโพลิส นะคะ หรือว่า ดี เอ็ม ไอ ของเรานะคะ ว่าก่อนหน้านี้คุณพี่แหม่มมีปัญหาสุขภาพหรือว่ามีปัญหาด้านใดมาก่อนไหมคะ ก่อนที่จะเปิดใจแล้วก็รับประทานผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็มีปัญหามานานแล้วจริงๆโรคประจำตัวก็มีมาโรคลมชักแต่คือมันก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่ตอนเนี้ยที่มาประทับใจตรงเนี้ยเอ่อตอนแรกก็ใช้โพรโพลิสก่อนแล้วก็เรามีเสี่ยงกับโรคโควิดหลายคนที่บ้านเป็นโควิดแล้วก็พอได้มาลองตัวเนี้ยมันเห็นชัดคือเอ่อเรื่องกระเพาะและก็กรดไหลย้อน
ค่ะ อืมเป็นกระเพาะแล้วกรดไหลย้อน
มันเป็นมานานแล้วไอ้โรคเนี้ยเป็นมานานแล้วก็รักษามาโดยตลอดกินยาปฏิชีวนะก็กินใครว่าอะไรเดี๋ยวกินแต่มันก็หายไปพักเดี๋ยวมันก็เป็นอีกแต่ตรงเนี้ยคือชัดเจนว่าเออจากที่เราถ่ายแบบเรากินเยอะใช่ไหมคะแต่ถ่ายน้อยแล้วก็
ค่ะ อืม
ถ่ายน้อยการที่เราถ่ายน้อยเนี่ยเราก็กังวลไง
ค่ะ
กังวลว่าเราเนี่ยจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่าเพราะว่าเอ่อเหมือนลำไส้เราตีบตันอ่ะมันถ่ายออกมาได้เล็กๆนิดเดียวแล้วก็มีแต่ลมแล้วท้องก็จะอืดท้องอืดปวดท้องตลอดกินได้น้อยแต่ก็อึดอัดประมาณเนี้ยก็เลยกินอันนี้ไปโดยที่ไม่คิดว่ามันจะได้ตรงนี้พอกินไปเสร็จเออรู้สึกว่ากระเพาะเราเนี่ยดีขึ้นไม่ปวดท้องปกติเนี่ยหกโมงหกโมงเช้าจะต้องกินข้าว
อืม ค่ะ ค่ะ
เที่ยงกินข้าวคือต้องเป็นเวลาถ้า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเลยเวลานิดนึงเนี่ยจะปวดท้องทันทีเราเป็นถึงขั้นรุนแรงถึงขนาดแบบหมดแรงไปเลยอ่ะมันพอปวดปวดท้องขึ้นหัวปวดหัวลงท้องประมาณเนี้ยก็กินไปได้ประมาณขวดหนึ่งอะรู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว
ขวดหนึ่ง
อ่าขวดนี้ขวดหนึ่งรู้สึกว่าดีขึ้นมันเริ่มดีขึ้นตอนแรกก็นิดเดียวตอนแรกสี่ห้าหยดสองเวลาพอเรารู้สึกว่ามันดีเราก็เลยเพิ่มเพิ่มเป็นตอนนี้คือสี่เวลาตอนนี้โอเคเลยปกติ
ค่ะ อืม ตอนนี้รับประทานเวลาไหนบ้างคะ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
สี่เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน
ไม่รู้มันจะกี่วันก็คือกินตามนั้นเลยมันจะรู้สึกดีอะค่ะท้องเราจะนิ่มแล้วก็เออมันไม่อึดอัดแล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น
ค่ะ อืม
เอ่อคนถ้าระบบขับถ่ายอ่าถ้าสุขภาพดีใช่ไหมอุจจาระเราจะลื่นเหลืองไหลลอยแล้วก็ถ้าพิเศษที่สุดก็คือมันถ้าก้อนใหญ่แล้วก็ยาว
ค่ะ
ใช่ไหมจะเป็นอย่างนั้นคือที่เรียนรู้มานะคะแล้วก็เอ่อฉี่เราก็จะใสถ้าสุขภาพดี
อืม
ก็เอ่อน้ำหนักตัวเยอะตอนนั้นอ่ะคืออึดอัด
ค่ะ
เดินไม่ไหวจะเหนื่อยเจ็บหน้าอก
อืม
แล้วก็มาได้ทานตัวนี้เอ่อจากที่เดินมันเหนื่อยเดินแล้วเหนื่อย
ค่ะ
ตอนเนี้ยเออวิ่งเหยาะๆแล้วก็สลับเดินเนี่ย สลับเดินเร็วได้ถึงหกกิโล
อื
แข็งแรงขึ้นมากจากที่แบบ
ม ค่ะ
บอกเพื่อนบอกว่าสงสัยฉันคงไปไหนไม่ไหวแล้วแหละคงไม่ได้ทำงานเหมือนแต่ก่อนแล้วคงอยู่บ้านแล้วแหละประมาณเนี้ย
อ่าค่ะ
แต่วันนี้เออรู้สึกเรามาได้แล้วพอเราตัวเราแข็งแรงเออเราก็รู้สึกมาได้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ
อืม
ก็เลยเออมองเห็นการตลาดของ ดี ไอ หนึ่งมันเป็นกระแสที่มาแรงเอ่อดีพอลิเราช่วยเรื่องโควิดใช่ไหมคะแล้วก็อืมผ้าอนามัยนี่ก็ช่วยเรื่องเอ่อผู้หญิงแล้วเด็ก ก็คนใช้ผ้าอนามัยกันอยู่แล้วยิ่งผ้าอนามัยของเราเนี่ยไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงก็ใช้หมด
อืม ค่ะ
ก็เลยนึกถึงหลาน
ค่ะ
ก็เคยให้หลานส่งให้หลานใช้แล้วแล้วก็ให้ลูกสาวใช้แล้วก็เลยเออหลานอยู่ยะลาเขาจะประชุมที่ยะลาก็เลยเออเดี๋ยวจะพาหลานเข้าไปฟังเมื่อวานก็พาเข้าไปก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
ก็หลานก็โอเคเลยหลานโอเคแล้วลูกสาวก็โอเคเห็นด้วยเพราะว่าเรา
อืม ค่ะ
เราคิดดูอะ เด็กลงแต่ละโรงเรียนนะมีกี่คน
อืม
เยอะมาก
ค่ะ
ถ้าเขาใช้ดีคนเนี่ยเขาก็ไปบอกเพื่อนอาจจะหนึ่งจากหนึ่งสองสามสี่อาจจะเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน
ค่ะ
แล้วเด็กใช้ผ้าอนามัยทุกเดือนทุกปี
อืม
จนแบบแล้วไหนจะพ่อแม่ผู้ปกครองของเขาใช่ไหมเออเรามองเห็นการตลาดตรงนั้นแล้วอยากให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เด็กอ่ะไม่ว่าได้นิดหน่อยเขาก็ดีใจแล้วที่เขาได้เงินตรงเนี้ยถึงอย่างน้อยเป็นทุนการศึกษาเขาจะได้ไม่เดือดร้อนพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเห็นตรงนี้กับดีไอเนี่ยสุดยอดมากแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อื่นตามมาอีกรอรอนะคะรอผลิตภัณฑ์อื่นด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะเห็นไหมคะว่าจากปัญหาสุขภาพของตัวเองแล้วใช้ดีเห็นผลแนะนำคนอื่นในครอบครัวด้วยณปัจจุบันก็คือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
happy กับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่แหม่มมากๆนะคะที่มาแชร์เป็นเคสกรณีศึกษาหรือว่าเป็นแชร์ให้ ทุกๆท่านได้รับทราบในส่วนของของการรีวิวสินค้าตรงนี้ต้องขอขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ